พบกับอเล็กเด็กคนหวันครับ ผมจะมาแก้รูบิกให้ครบทุกด้านครับ หน้าบวม
โดนอะไรมาคะ
ต่อต่อยครับ ทำอย่างรวดเร็ว
ไอ้ปอร์เช่อันนี้ ตรงนี้เนาะจับใส่กรงแม่งเลย เร็ว
นี่ครับปลาตะเพียนนะครับ ในชั้นแรกนะครับ อย่าขำนะครับ ผมเสียสมาธิ ถึงไหนแล้ว เดี๋ยวชั้นสองนะครับ เออ ต่อไปเราจะทำปลาตะเพียนนะครับ ได้แล้วครับปลาตะเพียน ต่อไป ขอดูสูตรแป๊บครับ ได้สีเหลืองนะครับ นี่นะครับ เราต้องทำการปูนะครับ แล้วก็เอาด้านสีขาวมาไว้ในตัว อย่างนี้นะครับ <laughs> แล้วก็ทำสูตรนะครับ ได้แล้วครับ การปูอีกหลายนะอันนะครับ แล้วก็เอาด้านที่มันเต็มอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ หมุนหลังสามรอบครับ แล้วก็หาสีน้ำเงินให้ตรงกับสีน้ำเงินอันนี้นะครับ แล้วก็ ขึ้น ก็เอาลงมา หาสีให้ตรงครับ เสร็จแล้วครับ
โชว์ครับ ถูกด้านค่อยๆลูก
ทุกด้านครับ
Very good.